คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีเจตนาจะด่าว่าใคร สำหรับนักเลงคีย์บอร์ด ที่เราจะมาเม้นไม่ดีแบบเนี้ย ออกไปเลย กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Mena อีกแล้วในช่องของ Mena S I D สามสองหนึ่ง Punthamon สวัสดี ชาวไทยชาว Nevada ทุกท่านที่หลงเข้ามากันด้วยนะคะ วันนี้จะมาเล่าประวัติของ มีนาสาวน้อยกลายพันธุ์ที่เป็นเริ่มต้นชีวิตใหม่ใน Nevada และกลายเป็นหลานของนักฆ่าโดยที่ ยังมีความสุขอยู่นั่นเอง พี่พี่เคยทำประวัติของน้องมีนาไปแล้วไม่ใช่เหรอ พี่จะทำอีกทำไมแถมนั่นเป็นคลิปเก่าด้วยนะ ก็นั่นแหละคลิปเก่าและประวัติเก่าก็เลยจะมาเล่าใหม่ อืม มีนาเกิดอยู่ที่จังหวัดชลบุรี โดยมีแม่เป็นนางฟ้าสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งลักษณะคล้ายกับเพลกด็อกเตอร์ แต่เธอก็มีเชื้อสายของปีศาจโบกา หรือปีศาจที่เป็นศัตรูกับอุลตร้าแมนนั่นแหละ แล้วก็ พ่อที่เป็นนักวิทยาศาสตร์แต่ใจร้ายกับเธอ ใจร้ายกับมีนานะ อืม และแน่นอนว่าแม่ของมีนากับพ่อของมีนาเขาก็ได้แต่งงานด้วยกัน และมีลูกทั้งหมดเจ็ดคน ซึ่งแน่นอนว่ามีนาเนี่ยเธอมีพี่ๆทุกคน มีมีนาเนี่ยเธอมีพี่ๆทั้งหมดประมาณหกคน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย เจซี เมจี้ ออสการ์ มิน แฮกซ์ แล้วก็ พี่สาวที่ไม่ได้เกิดมาแต่เป็นสิงร่างของเธอ มีนาเดอะคิลเลอร์ หรือที่เราเรียกเธอสั้นๆว่าคิลเลอร์ เธอไม่ได้เกิดมาเพราะว่าแม่ของมีนาแท้งเธอในตอนนั้นนะนะ มีนาเนี่ยทำงานอยู่ที่ องค์กร Godzilla ดี เอ็น เค ตอนที่เธอไปทำงานครั้งแรก เธอคิดว่าจะมีความสุข แต่หลังๆ เธอก็รู้สึกเหมือนวนลูป โดยไม่มีวันหยุด และก็โดนพ่อบังคับให้ทำงานนี้ ถ้าไม่ทำเธอก็โดนทำร้ายร่างกาย ซึ่งแน่นอนว่ามีนาเนี่ย เธอชอบ เธอชอบองค์กรนะ แต่ว่าเธอโดนบังคับให้ทำในงานที่เธอไม่ชอบอะนั่นแหละ ก็เลยไม่มีความสุข และแน่นอนทุกครั้งที่ พ่อของมีนาทำร้ายอะ แน่นอนที่พ่อของมีนาทำร้ายมีนาเนี่ย พี่ๆของมีนาที่ไม่ได้เห็นด้วยกับพ่อของมีนาเนี่ย พวกเขาอะก็จะมาปกป้องมีนาจากสิ่งที่พ่อของมีนาทำ จนพ่อของมีนาเนี่ยรู้สึกรำคาญพวกพี่ๆของมีนาเนี่ย จนกระทั่งพ่อของมีนาก็เลยนึกไอเดียบางอย่างออกก็คือ เอาพี่ๆของมีนาเนี่ย ที่ ยังที่อายุตอนนั้นอะประมาณสิบสามมีนาอาจจะยังสามขวบอยู่ไงเออพี่ๆของมีนาในตอนนั้นก็จะมี เจซี เมจี้ แล้วก็ออสการ์ มิน แฮกซ์ อะไรพวกเนี้ย พวกเขาทั้งหมด ประมาณ สี่ สี่หรือห้าแป๊บนึงท่านผู้ชม ก็จะมี เจซี มีเมจี้ มีออสการ์ มีมิน มีแฮกซ์ เดี๋ยวนะ ถ้ามี ผู้หญิงถ้ามีแบบผู้ชายประมาณ ก็จับพี่ๆของมีนาเนี่ยไปอยู่ส่งไปอยู่ที่อื่นประมาณทีละคนโอเคก็ เจ ซี ก่อนคนแรกคนที่หนึ่ง โดนส่งไป เมจี้คนที่สอง แล้วก็ออสการ์ เป็น คนที่สาม มิ้นเป็นคนที่สี่แฮกคนสุดท้ายที่เป็นคนดูแลมีนาก็ คนที่ห้าก็ประมาณทั้งห้าคนเนี้ยถูกจับส่งไปอยู่ที่ Nevada แล้วพอมีนาอยู่คนเดียวมันหวานหมูพ่อของมีนาเลยพ่อของมีนาก็ทำการทุบตีทำร้ายร่างกายมีนาจนมีนาเนี่ยมีแผลในหัวใจหนักมากจนกระทั่งน้าสาวของมีนาที่รู้เรื่องว่ามีนาเนี่ยโดนพ่อแท้ๆทำร้ายอ่ะความรู้สึกเอเจนต์ก็เฮ้ยเป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ยทำร้ายลูกอะไรแบบเนี้ยเอเจนต์ก็ทนไม่ไหวไงเห็นหลานโดนทำร้ายอ่ะก็เลยแบบอยากยื่นมือไปช่วยอ่ะ แน่นอนว่าพอองค์กร Godzilla ดี เอ็น เค อ่ะ องค์กร Godzilla ดี เอ็น เค พอเขารู้ว่าเอเจนต์อ่ะเขาอยากรับเลี้ยงมีนาเนี่ยเขาอยากพามีนาเป็นอิสระเนี่ยเขาก็เห็นด้วยเพราะองค์กรเนี่ยเขาสงสารมีนานะที่มีนาต้องมาโดนทำร้ายอ่ะก็เลยบอกเอเจนต์ว่าเอาใครสักคนอ่ะมาเซ็นสัญญาแล้วก็เอามีนาไปเลี้ยงได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าคนที่มาเซ็นสัญญา ก็คือ แฮงค์ เจบินเวอร์ตันซึ่งก็เป็นคู่จิ้นของเอเจนต์ด้วย หลังจากที่ แฮงค์เนี่ยได้มาเซ็นสัญญาหลังจากนั้นวันเกิดของมีนาวันครบรอบอายุสิบสามปีของมีนาเนี่ย เอเจนต์ได้มอบของขวัญปลอบใจซึ่งนั่นคือโบอี้โดยเป็นเพื่อนโบของมีนาซึ่งอยู่บนหัวของมีนาย้ำเอเจนต์เป็นคนสร้างนางขึ้นมากับตัวของเธอเอง และแน่นอนว่าหลังจากนั้นเอเจนต์ก็พยายามพามีนาหนีออกไปอย่างเงียบๆจนสุดท้ายมีนาก็เป็นอิสระและเธอก็ได้ไปอยู่กับแฮงค์และเอเจนต์ถึงแม้ว่าแฮงค์กับมีนาตอนมาอยู่ด้วยกันแรกๆพวกเขาทั้งคู่จะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่แต่พอความเข้าใจปรับความเข้าใจแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเอง มีนาก็เลย มีความสุขซึ่งแน่นอนว่าแฮงค์ก็สงสารมีนานะที่มีนาต้องมาโดนทำร้ายอ่ะคือไอ้แฮงค์แม่งไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีใครเหลือในชีวิตอ่ะมีแต่เพื่อนมันประมาณ เอ่อห้าคน <laughs> ก็เท่าที่จำได้นะเออซึ่งแน่นอนว่า คือ เอเจนต์น่ะก็เป็นเหมือนคนนึงอ่ะที่อยู่ในชีวิตเขาด้วยเหมือนกันเอเจนต์กับแฮงค์อ่ะก็ช่วยกันดูแลมีนาซึ่งแน่นอนว่า เจ ซี หรือว่าพี่ชายของมีนาคนเนี้ยที่เขาอ่ะเป็น คนที่ดูแลมีนาอีกคนเนี่ยเขาก็เป็นลูกบุญธรรมของน้าสาวมีนานะ ซึ่งแน่นอนว่า แฮงค์แน่นอนว่าเอเจนต์แล้วก็รวมไปถึงตัวของ เจ ซี แล้วก็แฮงค์เนี่ยช่วยกันดูแลมีนาเป็นอย่างดีเลยรักมีนาเอาอกเอาใจให้ความรักเอาใจใส่อะไรพวกนี้ และรวมไปถึงเอเจนต์น่ะเธอยังเอาแมวมาให้มีนาเลี้ยงซึ่งเจ้าแมวตัวน้อยตัวเนี้ยก็ดูเหมือนว่าจะปลอบใจมีนาดีเลยก็คือเชอรีฟนั่นเองก็เป็นแมวที่มีวิญญาณของ ในอำเภอที่แฮงค์ฆ่าตายมาอยู่ในร่างเนาะ และรวมไปถึงตัวของ และรวมไปถึงตัวของ Mena เนี่ย เธอก็มีความสุขนะที่ได้อยู่กับครอบครัวใหม่ โอเค Mena เป็นลูกครึ่งระหว่างปีศาจ Mena เป็นลูกครึ่ง <laughs> ไม่ใช่ Mena เป็นลูกครึ่งระหว่างเอ่อพญานาคกับนางไซเรนอะไรมาเนี้ย แล้วก็มีเชื้อปีศาจโบกา ซึ่งก็เป็นปีศาจที่เป็นศัตรูกับอุลตร้าแมนนั่นแหละ แล้วก็ รวมไปถึง Mena เนี่ย เธอยังเป็นลูกครึ่งไทยกับอเมริกา ก็นั่นแหละเนาะ มีความสามารถหลายอย่างอะ Mena ไม่ว่าจะแบบพูดภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษารัสเซีย พูดได้หลายภาษาเลยนะ Mena เช่นเดียวกับโบอี้ Mena เนี่ยมีความเห็นใจต่อพี่ชายของเธออย่าง เอ่อ เจ ซี เป็นอย่างมาก เพราะว่า เจ ซี อ่ะคอยรักและเอาใจใส่เธอ ซึ่งแน่นอนว่า ทุกครั้งที่เวลา Mena เนี่ยเจ็บปวดอะไรเนี่ย เอเจนต์น้าสาวของ Mena เนี่ยก็จะพา Mena เนี่ยไปหา ซี เอ็ม ซึ่งเป็นพี่ชายของ เจ ซี แล้วก็เป็นพี่ชายของ Mena แล้วก็เป็นลูกบุญแล้วก็เป็นลูกแท้ๆของน้าสาว Mena ซะด้วย ซึ่งพี่ ซี เอ็ม ก็รัก Mena นะ ก็ก็รักษา Mena ด้วยนะ แล้วก็เอ็นดู Mena ด้วย ซึ่ง แน่นอนว่าชีวิตของ Mena เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะโศกเศร้าสักแค่ไหนเนี่ย อย่างน้อยอ่ะเธอก็ยังมีความสุขเพราะว่ายังมีคนที่รักเธออยู่นั่นเอง แล้วก็ แน่นอนว่าอย่างไงซะต่อให้ Mena จะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหน แต่เมื่อเธอได้มีความรักที่ยังดูแลเธอยังห่วงใยเธออะเธอก็มีความสุข อืม ก็จบไปแล้วนะคะ กับประวัติของน้อง Mena ค่ะ ก็ แน่นอนว่านี่เป็นประวัติที่มาอัปเดตใหม่อะเนาะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนชาวไทยชาว Nevada ที่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่มีความสุขกันทุกคนนะคะ